สวัสดีค่ะเพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะวันนี้เรามาทดลองคลิปการทำงานนะคะคันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อมิตซูนะคะ BC70 นะคะเครื่องยนต์4จังหวะนะคะ7แรงพอทดกำลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกเลยค่ะ เปิดก๊อกน้ำมันแล้วก็กระตุกได้เลยนะคะ อันนี้เครื่องร้อนอยู่แล้วนะคะเราก็เลยไม่ต้องโชกนะคะ ถ้าตอนเช้าๆก็แนะนำให้โชกก่อนนะคะเครื่องติดแล้วก็ปิดโชกเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นล้อค้ำยันนะคะปรับให้เข้ากับหน้าดินได้เลยค่ะ คันนี้ก็สีเดิมๆนะคะใบพวนก็เดิมๆนะคะใบพวนก็ยังเต็มอยู่เลยค่ะ ยาง 4.00 ขอบ 7 นะคะคันนี้ ระบบ 4 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังค่ะ โรตารี่นะคะก็จะมี2เกียร์ค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็น low high ช้าเร็วเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลูกเตะสายพานค่ะ จะเขียนไว้แล้วนะคะ low high ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเกียร์นะคะ ระบบพรวนดินสาดดินยกล่องนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกียร์โรตารี่ค่ะ อันนี้ก็คือเพิ่งเปิดหน้าดินไปนะคะ ลูกค้าเอารถไปแล้วดินลูกค้าก็ต้องเปิดก่อนนะคะถ้ายังไม่เปิดก็มันก็ต้องพรวนค่อยๆพรวนไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้าดินแข็งมากก็ไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์2นะคะ โรตารี่จะเป็นเกียร์ช้านะคะ เดี๋ยวเราปรับล้อค้ำยันอีกค่ะให้ลึกอีกนะคะ ปรับสูงต่ำได้นะคะแล้วก็หมุนแฮนด์ได้ค่ะ หมุนแฮนด์เราจะไปหมุนตอนที่เราสาดดินขึ้นร่องกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบสาดดินกันบ้างนะคะ หมุนแฮนด์เลยค่ะ แล้วก็ยกกระบังขึ้นนะคะ แบบเมื่อกี้สาดดินก็จะเป็นไฮนะคะ รอบเร็ว เดี๋ยวเรามาดูรอบช้านะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรอบช้าแบบเมื่อกี้จะเป็นรอบเร็วค่ะ ก็จะได้คลิปการทำงานเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือสาดดินรอบแรกนะคะ ถ้าสาดรอบที่2ก็จะได้ร่องที่กว้างขึ้นแล้วก็ลึกขึ้นนะคะ ก็จะมีรอบช้ารอบไวให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบช้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูความกว้างค่ะ ความกว้างนะคะอยู่ที่ 85 เซนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนรอบเร็วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบเร็วนะคะล็อกนี้ ก็จะอยู่ที่ 90 เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความกว้างของโรตารี่รถพรวนกันค่ะว่ากว้างอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เครื่องนิ่มนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 60 นะคะคันนี้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ